สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์นะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็ก่อนที่ครูจะกลับบ้านนะครับ ก็มาให้ความรู้นะเก็บไว้เป็นกรณีศึกษานะเป็นประสบการณ์ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตไปนั่งทางด้านหน้านะครับ ก็รถคันนี้นะครับเป็น Honda Dream ร้อย นะส่วนท่านใดจะเรียก Dream คุรุสภาก็ไม่ว่าอะไรก็เรียกกันไปเถอะนะครับ ก็รถคันนี้เป็นของพี่ท่านหนึ่งเอามาให้ครูซ่อมนานแล้วนะครับนะ ก็ตอนมาเนี่ยรถคันนี้แกบอกว่าเคยซ่อมมาจากร้านที่ต่างจังหวัดแล้วก็ทำไมครับทำจนเละเทะจนรถมันไม่สมบูรณ์ แล้วครูก็เอาเครื่องของแกมารื้อมาตรวจสอบก็ที่เจอก็คืออะไรครับ เพลาลูกเบี้ยวไปถอดตัวกลไกรถกำลังอัดอัตโนมัติออกไป คาร์บูเรเตอร์ก็เป็นของเทียม นะครับคาร์บูเรเตอร์ของเทียม แล้วก๊อกก็มีปัญหาก๊อกก็เพิ่งจะเปลี่ยนมาใหม่แล้วก๊อกก็รั่ว ทีนี้พี่เจ้าของรถเนี่ยแกแกบอกว่า ทำยังไงก็ได้ให้รถคันนี้กลับมาติดง่ายใช้งานได้สภาพอะไรนี่คือเขาไม่ได้สนใจนะครับแต่ทีแรกแกจะไปให้ร้านลูกศิษย์ครูทำสี ครูก็บอกว่าเดี๋ยวครูขอทำเครื่องให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปแกะทำสีก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง นะก็จัดการผ่าเครื่องแก้ไขให้ อ่าต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับที่คนที่เอารถมาให้ซ่อมเนี่ยแล้วไม่ได้ติดขัดเรื่องงบประมาณคือบอกเขาบอกว่าขอให้ทำให้ดีถ้าติดขัดอะไรก็ให้บอกเขาก็จะโอนเงินค่าอะไรอะไรมาให้นะคือครูก็ทำให้ไปประกอบผ่าโค้งผ่าเครื่องหมดแต่คันนี้ยังเจอปัญหาคือน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเขา ก่อนหน้านี้เขาทำเกลียวเสียมานะครับแล้วมันยังมีปัญหาคือน้ำมันเครื่องมันยังหยดอยู่ วันที่ครูทำเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยประกอบเข้าไปนะติดเครื่องคือเจอปัญหาครับกับคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ มันติดยาก มันเดินเบาไม่ได้ แล้วเวลาเร่งเนี่ยมันจะวูบมันจะวอด ท่านผู้ชมก็ต้องเชื่อใจและให้เครดิตครูว่าคาร์บูเรเตอร์หลายลูกที่เขาบอกว่าใช้ไม่ได้ แต่ครูให้เจ้าของรถไปเอามาแล้วครูกับพี่ปุ้ยมาล้างมันใช้ได้นั่นหมายความว่าครูเนี่ยก็มีความรู้ความเข้าใจมีทักษะมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาเรื่องคาบูได้ในระดับหนึ่ง หนึ่งนะไม่ใช่หนึ่งนะครับในระดับหนึ่ง คันเนี้ยคือครูก็มาล้างทำความสะอาดมาตรวจสอบ มันเป็นคาร์บูเรเตอร์ของเทียบ แล้วมันก็โดนรื้อแล้วมันช้ำมาพอสมควรแล้วเจอปัญหาคือตอนเนี้ยเครื่องอะไรเนี่ยเราทำดีหมดแล้ว กวานเป็นลูกเป็นแหวนวาล์วบทใหม่ใช่ป่ะครับเช็คแล้ววาล์วไม่รั่วแล้วเวลาครูเช็ควาล์วรั่วกับพี่ปุ้ยคือครูเอาลมเป่าเลยนะครับเอาลมเป่าเลยว่าขนาดลมเป่าแล้วไม่มีฟองขึ้นโอเคสบายใจ เจอปัญหา มันยังติดยากมันเดินเบาไม่ได้มันเร่งวอดแต่ตอนนี้กำลังอัดโอเคเราสบายใจเรามั่นใจ ระบบจุดระเบิดเราก็มั่นใจว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรทีนี้ปัญหามันก็น่าจะเหลือที่ตัวอะไรครับ ตัวคาร์บูเรเตอร์ ก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยโทรถามไปที่ศูนย์ที่ลูกศิษย์อยู่ มูลค่าลูกนี้ สองพัน กว่าบาทนะครับของแท้ แล้วเดี๋ยวเวลาครูบอกของแท้จะมีบางคนบอกว่าทำไมไม่ซื้อของเทียมสี่ร้อยใส่ ทำไมไม่ไปหาซื้อของมือสองใส่ ก็บอกแล้วไงว่าเจ้าของรถบางคนเขาอยากจะให้งานมันจบใช่ป่ะครับถูกต้องมีมาตรฐานแล้วเขาใช้ยาวเลยครับ เพราะครับก่อนหน้านี้เขาทำไมครับเขาเจ็บมาเยอะ แผลเต็มตัว แต่พอมาถึงครูคือเขาเชื่อใจเขาบอกอาจารย์ทำยังไงก็ได้แล้วให้งานมันออกไปดีใช่ไหมครับ เช็คมาละ สองพัน กว่าบาท แล้วตอนนั้นที่สั่งลูกที่ศูนย์ไปของไม่มีรออยู่ประมาณเดือนนึงมั้ง
ใช่จ้ะ
ประมาณเดือนหนึ่งจนกระทั่งเมื่อวันสองสามวันก่อนลูกศิษย์ที่อยู่ที่ศูนย์โทรมาหาพี่ปุ้ยว่าคาบูที่สั่งมาแล้ว ก็ให้พี่ปุ้ยเอามาติดตั้ง แล้วยืนยันนะคะว่าครูเนี่ยยังไม่ได้ไปปรับไปจูนอะไรของเขานะครับเดี๋ยวครูจะมาถ่ายใกล้ๆเนี่ยเวลาโรงงานเขาผลิตเสร็จเขาไปทดสอบใช่ป่ะครับถ้ามันผ่านมาตรฐานเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นอะไรครับสีที่เขาแต้มคือ คิว ซี มา
ซื้อมา
เป็นอุปกรณ์ที่อาภัพ น่าสงสารเหมือนดาวพระศุกร์อะครับ
อะไรก็โทษมัน
นะครับเออ คือรถสตาร์ทไม่ติด ก็โทษคาบู
หลานก็บู
รถสตาร์ทติดยาก ก็โทษคาบู รถสตาร์ทติดเดินเบาไม่ได้ก็โทษคาบู รถสตาร์ทติดเร่งไม่ได้เร่งสะดุดเร่งวอดก็โทษคาบู กินน้ำมันเปลืองน้ำมันก็โทษคาบู
โทษมัน
อ้าวแล้วครูเปลี่ยนทำไมก็บอกตอนนี้เรามั่นใจแล้วว่าคาบูเขามีปัญหาแล้วเป็นคาบูของเทียมถึงได้เปลี่ยนครับไม่ใช่เปลี่ยนมั่วซั่ว
ลองแล้ว ทดสอบ
เอะอะก็โทษมัน เวลาไปทำที่ร้านร้านแก้ปัญหาไม่จบถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้างปรับแต่งนั่นโน่นนี่ไม่หายก็ทำไมครับเปลี่ยนนั่นโน่นนี่ไปเรื่อย แล้วของแท้เนี่ยของเคฮินหรือไคฮินเนี่ย ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคาร์บูเรเตอร์ที่มีคุณภาพมาตรฐานดีมากเลยถ้าของแท้ครูไม่เคยเจอคาร์บูเรเตอร์ของแท้ที่รถใช้งานปกติแล้วรวนหรือมีปัญหานะครับ พูดถึงรถใช้งานปกติไม่ได้ไปถอดอะไรออกนะครับมันอึดถึกทนดี เพราะฉะนั้น ตอนนี้มีออเดอร์จากลูกค้ามาอยากจะได้คาร์บูเรเตอร์ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ย ครูก็เลยบอกเจ้าของรถว่าอ๋อคาร์บูเรเตอร์พี่เสียครับพี่ต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เอาคาร์บูเรเตอร์ของรถลูกค้าที่เป็นของดีของแท้เนี่ยทำไมครับย้ายจากรถลูกค้าคันนี้ ไปให้เพื่อนอีกร้านหนึ่ง ใช่ไหมหรือเอาไปใส่อีกคันหนึ่งแล้วเราก็บอกว่าเราทำไมครับไปหาคาบูแท้มือสองมามาได้ ได้กี่ต่อครับได้หลายต่อ นะฮะหรือถ้าเกิดตอนนี้ไม่มีออเดอร์ครับ ครูบอกว่าคาบูของเดิมแท้ติดรถเขาเสีย ให้ลูกค้าเปลี่ยนใหม่เป็นคาร์บูเรเตอร์ของเทียมก็ของมันเสียลูกค้าเขาไม่ใช่ช่างเขาจะเอาคาบูไปทำอะไรครับ เขาก็ฝากไว้ที่ร้าน ตอนนี้ยังไม่มีออเดอร์แต่อีกสองสามเดือนเกิดมีคนมาถามใช่ไหมช่างปุ้ยครับ มีคาบูดีมแท้ป่ะครับ อ๋อมีพอดีมีอยู่เลยลูกค้าเขาเปลี่ยนใหม่ อ่ะก็ได้ทำไมครับ ขายคาร์บูเรเตอร์ โชคร้ายจริงๆนะครับเอออะไรก็โทษมัน นะ ให้พี่ปุ้ยติดตั้งเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตอนนี้แบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรเขาไม่มีไฟอะไรเลยนะครับแต่รถคันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแบตนะในการสตาร์ทเพราะมันเป็น เอ ซี ซี ดี ไอ นะคอยแยกกล่อง เดี๋ยวครูจะขออนุญาตเดินผ่านนะครับเปิดสวิตช์กุญแจแล้วสตาร์ทเครื่องให้ดูว่า ติดง่ายไหมเดินเบาได้ไหมเร่งได้ไหม อ่าอันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับคาบูรุ่นเก่าแล้วครูให้ดูนะครับ โช้คของเขาเนี่ยยังเป็นคันโยกแบบนี้นะครับ โช้คของเขาเป็นคันโยกแบบนี้นะ ต้องเอามือทำไมครับนี่ไปโยกคันโยกอย่างนี้เองเนี่ยเนี่ยของที่มันมากับรถเนี่ยเนี่ยหลวมคอกแคกไปหมดเลยครับเนี่ย แล้วเนี่ยท่านดูสภาพตัวเรือนคาบูสีอลูมิเนียมสีหนึ่งใช่ป่ะแต่ท่านดูก๊อกเนี่ยที่เปลี่ยนมาใหม่ก๊อกยังทำไมครับ
ใช่ ใหม่อยู่
ยังใหม่แต่ยังรั่วอยู่เลยครับนี่ อ่ะ ครู on สวิตช์ เขี่ยขาสตาร์ทเท้าออกติดเครื่องมือนี่นะฮะไม่มีใครไปแอบนี่นะฮะติดเครื่อง เครื่องมันเย็นอยู่มั้งครับเดี๋ยว on ใหม่นะฮะ on เดี๋ยวเดี๋ยวติดนิดนึง อ่ะเดี๋ยวครูดับเครื่องนะครับ อ่ะ แล้วติดเครื่องใหม่นะลองใหม่ ติดห้าอยู่ อ่ะอีกเที่ยวหนึ่งนะครับครูดับเครื่อง อ่ะสตาร์ทเบาไปหน่อยนะโทษทีนะอ่ะครูไม่ได้เปิดกุญแจโทษทีนะนี่ on กุญแจก่อนลืม ติด
เดินเบา
เครื่องยนต์ติดง่าย เดินเบาได้ทีนี้ครูจะลองเร่งนะครับอ่ะลองเร่ง เร่งเป็นปกติไม่มีวูบไม่มีวอด
ใช่จ้ะ
ชัดเจนไหมครับ อ่า ทำไมถึงติดง่ายเดินเบาได้เพราะ ตอนนี้สามองค์ประกอบกำลังอัด เพราะเราคว้านเป็นลูกเป็นแหวนบดวาล์วเราเช็ควาล์วให้ชัวร์ ระบบจุดระเบิดกล่อง ซี ดี ไอ คอยเคยหัวทงหัวเทียนก็สมบูรณ์ และที่สำคัญได้หัวใจของระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงคือคาร์บูเรเตอร์ของใหม่และแท้ ส่วนถ้าท่านใดบอกว่าแพงท่านจะซื้ออะไรนะครับของเทียมลูกละสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหรือเทียบแท้อะไรนั่นก็แล้วแต่นะครับ เขาบอกว่าเป้าหมายของลูกค้าหรือเจ้าของรถแต่ละคนเขาคิดไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างสมมุติว่าคันเนี้ย ครูทำทุกอย่างมาดีหมดละแต่พอคาบูลูกละ สองพัน กว่าบาท สองพัน ต้นๆแล้วท่านเจ้าของรถบอกว่าแพงครูก็บอกว่าท่านก็ไปซื้ออะไรครับของเทียบมาใส่ พอท่านซื้อของเทียบมาใส่มันติดได้แต่มันเร่งแล้วมันวูบ เอาทีนี้เอาไงต่ออ่ะ เอาไงต่อดีพี่ปุ้ย เอาแล้วตกลงมันเป็นตรงไหนกันแน่แต่ครูก็มั่นใจว่าครูทำกำลังอัดกับระบบจุดระเบิดเข้ามาสมบูรณ์
ก็
แต่ท่านเจ้าของรถท่านก็บอกว่าก็นี่ก็ซื้อคาร์บูเรเตอร์มาใหม่
แต่มันเป็นของเทียบ
ก็ใหม่ไงแต่เป็นของอะไรครับ
เทียบ
ของเทียบ ท่านไปหาคาร์บูเรเตอร์มือสองมาให้ครูแล้วเขายำอะไรเขาล้างเขาเปลี่ยนอะไรเลยมาบ้างแล้วครูจะรู้ไหม เหมือนเดิมครับ เวลาเข้าเข้าร้านเอารถไปซ่อม เวลารับรถกลับมาหัดมาทำไมครับ
ดู
มาดูครับ
สับอะไร
แนะนำอย่างนี้เลยครับอะไหล่ตัวไหนที่มีมูลค่าแพงๆซื้อปากกาเคมีปากกาไว้บอร์ดหรืออะไรครับไม่มีอะไรเลยก็
หรือเปล่า
liquid ใช่ไหม liquid paper แต้มเลยครับติ๊กก่อนเลย
แต้ม เป็นสัญลักษณ์เลย
เพราะเดี๋ยวนี้สังคมมันทำไมครับมันอยู่ยาก
มันเสื่อม มันเสื่อมลง
อะไรถอดสับได้กูทำไมครับถอดท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะเรื่องของท่านนะครับ ปลั๊กหัวเทียนของแท้บางยี่ห้อบางรุ่นปลั๊กอันละเท่าไหร่ครับสี่ร้อย
เกือบ
ห้าร้อยครับ
ใช่เหมือนพวกวีโอ
ปลั๊กยังโดนสับไหมครับ
โดน
เออปลั๊กยังโดนสับอ่ะปลั๊กหัวเทียนเนี่ย เออ เดี๋ยวครูติดเครื่องให้ดูนะแล้วเดี๋ยวครูจะมาใกล้ๆว่าเนี่ย ครูไม่ได้ไปปรับจูนอะไรเลยให้พี่ปุ้ยใส่ไปยังไงติดไปอย่างนั้นเนี่ยท่อระบายท่ออะไรเขามีมาให้หมดเลย
พ่อยัง
ท่อนี้ต้องลงข้างล่างไว้ข้างบนไม่ได้นะครับ นะ
เอาหลบไปก่อนไงอาจารย์
อ่า ออน ติดเครื่อง อ่ะทีนี้ครูจะ ขยับโทรศัพท์ไปท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือสกรูปรับส่วนผสมในรอบเดินเบาหรือสกรูจูนอากาศยังทำไมครับเนี่ยมีปากกาเคมีแต้มอยู่ใช่ป่ะครับ อันนี้คือตัวปรับตั้งรอบปรับตั้งลูกเร่งลูกชักเห็นไหมฮะนี่นี่เป็นที่โรงงานนะคือครูไม่ได้ไปปรับอะไรเลย อันนี้คืออะไรครับแต้มว่าถ้วยลูกลอยกับตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์ขันน็อตยึดเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ อ่าขาวจั๊วะแล้วเดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งก๊อกนะว่าสีก๊อกกับตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์มันสีเดียวกันไหม อ่ะเนี่ยท่านท่านดูสีสีสีก๊อกกับตัวเรือนเนี่ยสีเดียวกันไหมครับ สีเดียวกัน แล้วแม้กระทั่งก๊อกเห็นไหมครับเนี่ยแต้มสีใช่ป่ะครับคือ คิว ซี นี่ นี่ แต่ไอคาบูของเทียมที่ช่างร้านนั้นเขาแก้มาทำไมครับคนละสี แล้วเวลาใส่ไส้กรองน้ำมันเบนซินนี่ท่านดูนะครับนี่ ท่านท่านเห็นลูกศรไหมครับนี่ มันสะท้อนแสงหน่อยนะนี่ลูกศรเห็นไหมครับนี่ลูกศร ต้องใส่อย่างนี้นะนี่น้ำมันจากถังมันไหลมันโฟลมานี่ลูกศรมาอย่างนี้นะครับนี่ปึ๊บแล้วทำไมครับเข้าก๊อก แล้วคันเนี้ยมันจะมีกองตรงนี้หนึ่งตัวใช่ป่ะครับอันนี้คือกองข้างนอก แล้วตรงใต้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเบอร์สิบเจ็ดยังมีอะไรครับมีกรองอีกหนึ่งตัว ถ้าเป็นรถใช้งานตามปกติอย่าไปถอดมันทิ้ง ถ้ามันสกปรกมันเสียหายก็ทำไมครับซื้อเปลี่ยนใหม่ เนี่ย พอมันติดปุ๊บพอเครื่องมันร้อนรอบเครื่องมันทำไมเองเลยครับเนี่ย มันขึ้นเองเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ดับเครื่องลองให้พี่ปุ้ยที่ไม่แข็งแรงลองสตาร์ทดูดิเอ้า ครูขยับไหม อ่ะดับเครื่อง อ้าว พี่ปุ้ยเขาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ on switch พี่ปุ้ยลองติดได้ว่าสตาร์ทนิ่มมันดีไหมครับนั่นน่ะ กุญแจเขาไม่ค่อยดีด้วย อ้าว อ้าว ว้าย น่ะ เห็นไหมพี่ปุ้ยยังสตาร์ทติดเลยใช่ป่ะครับเพราะว่าของเก่าเนี่ยแคมของเขาไม่มีตัวรถกำลังอัดใช่ป่ะครับแล้วครูเปลี่ยนใหม่นะ แล้วแคมที่เปลี่ยนใหม่ไม่มีแคมของแท้นะครับเป็นเป็นแคมของเทียมนะครับ อ่าของเทียบ แต่ไอ้แคมของเทียมเนี่ยมันมีตัวกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติมาให้เพื่อช่วยให้สตาร์ทแล้วมันเบาแรง เนี่ย นะก็เก็บไว้เป็นนะเป็นความรู้นะครับว่า เวลารถไปซ่อมอะไรเนี่ยรถยี่ห้อไหนที่มันหาอะไรยากมูลค่ามันแพงเนี่ยหลังจากไปซ่อมเสร็จก็มาตรวจสอบดูด้วยแต่ครูก็ไม่ได้บอกว่าช่างทุกคนหรือทุกร้านเขาจะมีพฤติกรรมนิสัยแบบนี้นะครับ นะแต่มันยังมีคนแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับในวงการในสังคมนี้อยู่ ครูพี่ปุ้ยก็ต้องขอขอบคุณท่านนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ